กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาน้าหม่ำเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ 16 กันยายน พศ 2566 ค่ะ น้าหม่ำก็บ่ได้ฝันนานแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ฝันเห็นผีย่ามาหา เพิ่นลงมาเพิ่นมาหาน้าหม่ำเคี่ยวหมากค่ะท่านผู้ชมเคี่ยวหมากแล้วก็ถ่มใส่แขนน้าหม่ำ เห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาค่ะท่านผู้ชมสามตัวแดงจึงเคืองเลยค่ะ จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้าหม่ำพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกันน้าหม่ำพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะน้าหม่ำสวัสดีค่ะ
บ ครับผมน้าหม่ำในกระต่ายแล้วฟื้นครับ FC เนาะ นานๆที่จังฝันครับงวดในฝันที่บ่ครับน้าหม่ำ
ครับ ฝันคือจั่งเห็นย่าครับเพิ่นลงมาหาครับ
ย่า
ครับ
อืมครับผม
ผู้เพิ่นเสียน่ะครับ
ครับย่าเสียแล้วเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้แสดงความเสียใจนำหลายๆครับน้าหม่ำเป็นมาแนวใดครับน้าหม่ำ
ครับ ครับ เพิ่นลงมาคือจั่งเพิ่นสิมาบอกผมว่าเพิ่นอยากกินอิหยังนี่ล่ะต้มไก่นี่ล่ะครับ
อืมเพิ่นมาอยากกินต้มไก่
ครับ
โอ้ครับผม
จั่งว่าผมเลยว้ามาสร้างฝันจั่งซี้น้อ
ครับ บ่ได้
จั่งว่า
บ่ได้ฝันเห็นย่านี่ก็นานเติบแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
ก็เลย อันนี้ผมเลยว่าเดี๋ยวมีเงินผมสิซื้อ ไก่มาต้มไปจังหันให้ดอกผมว่า
ครับผม ก็รู้อยู่ว่าเพิ่นตายเนาะ
แม่นครับ
ครับผม ครับจั่งใดอีกบาดเพิ่นมาแนวใดบอกเลขอยู่บ่ครับ
เพิ่นคือจั่งสิบอกเลขนะครับเพิ่นมักเคี้ยวหมากนะครับ
ครับผม
ผมก็สิซื้อนี่ล่ะซื้อไก่ซื้อหมากคำหมากคำพลูไปให้เพิ่นน่ะครับ
โอ้ทำบุญเนาะครับเนาะ
ครับทำบุญเพราะมันหน้านี้หน้าอิหยังก็เอิ้นเขาบ่รับดินบ่เอิ้น
ครับ เขาประรับดินครับ
เพิ่นก็ลงมาบ่เคยฝันเพิ่นจั่งสิลงมาจักเทื่อครับ
อืม ครับผม
เพิ่นเข้าพรรษาเพิ่นเลยลงมาอันนี้บอกผมบ่จัก
ครับผมเนาะ
ครับ
ก็หายไปนานเนาะครับ
ครับ เอาตอนเพิ่นสิขึ้นเมือนี่ เพิ่นนั่นนี่ล่ะเพิ่นสิเอาหมากเบิ่งในมือมาอีกเพิ่นว่า
ครับ เดมือไปอีก
ครับ เพิ่นก็คายน้ำหมากเพิ่นนั่นล่ะใส่แขนผม
ครับ ค่ายน้ำหมากใส่ในแขนน้ำหม่ำ
ครับ
ครับ
หมากเพิ่นเคี้ยวมันสีแดงๆเนาะครับ
ครับผม
เป็นตัวเลขขึ้นครับอาจารย์ ผมแม่เบิ่งห้วยคือเป็นแนวสามตัวจั่งซี้ครับว่า
ครับ รอบก่อนๆนี่เราก็ทนน้ำหมากใส่ในมือได้ที่มันถูกแล้วเนาะครับเนาะ
เป็น แม่นครับ
บาดนี้ก็หายไปเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
หลายเดือนครับ
ครับ
จั่งมา
แม่นครับ
เพิ่นเอาน้ำหมากเขียนเลยเพิ่นถมใส่แล้วก็มันขึ้นเป็นตัวเลข
เพิ่ นถ่มใส่ครับเพิ่นเคี้ยวเพิ่นดึงอันนี้เพิ่นให้ผมเลแขนไปหาเพิ่น
ดึงแขนเลย
ครับเพิ่นก็ถ่มลง
ครับ
นี่เบิ่งเอาเด้อเพิ่นว่าสิบอกเลขผมว่าจักผมเลยเบิ่งเอา
ครับผม
เลยเป็นเลข672ครับ
672
ครับ
ครับ 672เนาะ
ครับ
ครับผมเลขสองตัวมีบ่ครับ
ก็ที่นี่ละตัดเอาเลยครับ
โอ้ตัดเลนเอาครับ FC
ครับตัดสายตัดหัวครับ
ครับผม
เพราะมันฝันจริงๆผมมักออกหัวกระถ่ายครับ
ครับ
ตัดเอา67 72จังซี่62 จังซี่นะครับ
ตัดอันนี้จังซี่จังซี่แหละเนาะครับตัดเลนเนาะครับเนาะ
ครับ
ไก่เพิ่นอยากกินไก่อยากเคี้ยวหมากเนาะครับ
แม่นครับ
อืม672ไก่ก็น้ำเก้าไก่จักตัวล่ะครับน้าหม่ำกะว่า
ไก่ประมาณ2ตัวเลย
ไก่สองตัวก็29ก็ได้เนาะครับ
ครับ
ไก่อยู่ในน้ำเดียวกันครับเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้ามันเป็นตัวเดียวกันเนาะครับน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ผมเอาคนที่สร้างอยากจังซี่จังซี่เนาะผู้เฒ่า
ครับ
ครับ
ปกติไม่ได้ฝันเห็นผีอ้ายเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ผีอ้ายเอาเนื้อเอาปลาเอานั่นนี่มาให้เอาสิ่งของมาให้แต่บัดนี้ผีย่า
ครับ แม่นครับ ที่ยา
ครับผมครับผมนี่แหละครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับน้าหม่ำครับ
ครับ
จังได๋อีกครับบัดนี้ผีพ่อมาหาบ่ครับ
ยังอยู่ครับ
ยังครับผมโอ้
มีแต่ผีย่าลงมาหาผม
ครับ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  โอ้ยขอบคุณน้าหม่ำได้หลายครับที่ให้ตัวเลข3ตัว FC ของบ่าวแอมโลทงเนาะครับเนาะ
ครับ
มีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้าหม่ำ
ถ้าเพิ่นอันนี้ฝันดีๆผมก็สินี่ๆๆบอกอีกครับครับ
ครับจังบอกอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ โอ้ยครับขอบพระคุณน้าหม่ำได้หลายครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆ FC ครับครับขอบพระคุณครับน้าหม่ำสวัสดีครับครับผมครับ
ขอบคุณค่ะน้าหม่ำขอบคุณค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้าหม่ำค่ะท่านผู้ชมผียามาทมน้ำหมาก เขียนเป็นตัวเลขให้น้าหม่ำ672 672ใส่แขนแดงจึงเคืองเลยค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้าหม่ำเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16กันยายนพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมั่นๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะกายาเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกระเบาแอมเลาะทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ